เห็น จะลงทุนเลยครับแค่ถ่ายให้คนดูเลยครับมันจะเจ็บท้องเขาไหม น้อง เอา โอ้โหมันเยอะเกินถ่ายคลิปแค่นี้เหรอทำไมถ้าถ่ายงูอย่ามาดีกว่าพี่อัน
โอ้อะไรอย่างงี้เนาะวันนี้เนาะ
โอ้พี่ทำบาปแกโพดให้แกกิน
อายเขา นะคะวันนี้พบกับช่องแล้วแต่ด้า Channel อีกแล้วนะคะวันนี้จะมาแกล้งพี่โอมเว้ย แกล้งอะไรหรอ แกล้งเรื่อง ไปหาเด็กดีกว่านะ มันออกไปตั้งแต่ตอนไหนวะตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเซฟ เดี๋ยวก่อน
บ่าย จะสี่โมงแล้ว
สี่โมงแล้วเดี๋ยวมันออกไปสักพักหนึ่งนั่นแหละแต่ถือว่าไม่นานหรอกแต่ว่าเราก็จะแกล้งมันแบบว่าเหมือนมันขี่รถมาใช่ไหมเราจะเข้าไปรถแล้วสักพักเราก็แกล้งคุยปกติได้แหละเออแล้วเราก็จะ ดมตัวมันเอ้ยได้กลิ่นน้ำหอมมาจากไหนเหมือนที่ว่าพี่ได้กลิ่นบุหรี่ไฟฟ้า <laughs> นั่นแหละเออให้มัน ร้อนตัวเออให้มันร้อนตัวแล้วก็แกล้งทะเลาะกันกับมันเว้ยแล้วก็ทีนี้ก็จะบอกมันที่หลังแหละเออแต่เราก็จะไปแกล้งก่อนให้มันหัวร้อนหนักๆไปเลยแล้วเราก็จะพาไปกินส้มตำที่เผ็ดที่สุดในโลกอีกให้มันร้อนไปอีกนะคะทุกคนไปรอมันมาก่อนมันไปถึงไหนกันแล้วไม่รู้เนี่ยโทรหาเนาะ โทรหาก่อนโทรหาก่อน ชื่อเนาะตั้งชื่อเนาะไอ้พาร์ทตั้งเนาะพ่อปิงเนาะพ่อปิงโทรศัพท์ไอ้พาร์ทพ่อปิง
ไอ้พัดตั้งชื่อเองนะ
เออฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอายังไม่รับ
โอ้
กูกำลังจะด่าแล้วฮะ สิ่งเขาวะ เองจะได้เข้าคลิปไหมเนี่ย
จะรับสายไหมล่ะพี่
รับไหมเนาะไม่ใช่เป็นเรื่องจริงหรอก
ไปหาเด็กจริงมั้
เราจะเออเราจะแกล้งมันไม่ใช่ไปหาจริงป่ะไอ้ห่านี่รู้ทันหรือเปล่าวะ เออไม่รับไม่รับครับ
รู้
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหนนี่
ก็อยู่มาซื้อของไงไปซื้อโค้กไง
ใช่ไหมทำไมไปนานแท้
มันขี่มาทางนี้มัน
แล้วก็โทรไปตั้งหลายสายทำไมไม่รับ
ขี่ติดไฟแดง
มูติดไฟแดงเนี่ยเดี๋ยวบอรับไปเจ๊ไฟแดงตัวตรงรับอ่ะ
อ้าวก็มันติดไฟแดงแล้วต้องเลี้ยวหลบรถข้างหลังไงมา
อ๋อเอาเร็วๆหน่อยเว้ยอู้นานเกินจะก็ไปทำอะไรมาดอกเขาว่าเนี่ย
เอาแล้วจะพาไปไหน
ปกติโอไม่เคยออกจากบ้านเด้แล้วปกติก็ชวนเขาไปด้วยวันนี้ทำไมไม่ชวนวะโคตรงงเลยเด้อ
รีบรีบรีบด่วนงานถ่ายคลิปด่วนเลย
สันดานเร็วๆหน่อยรีบมารออยู่นี่ไปตายคลิปอีกเขาอ่ะ เร็วแค่นี้แหละ รออยู่ช็อปเด้อ
แป๊บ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 
โอเคโอเค เริ่มแล้ว เริ่มหงุดหงิดนิดนึงแล้วเสียงเสียงนี่เริ่มหงุดหงิดแล้วเพื่อนมันจะเป็นคนชอบพูดแล้วของเรามึงก็ถ่ายไกลกูเทพห่าเลย
วายวาย
วายเหรอนั่นแหละพี่โอเป็นคนที่แบบว่าจะไม่ค่อยอารมณ์เสียกันอะไรง่ายๆนะคะแต่ว่าถ้าโดนบ่นไปจี้ปุ๊บดิเออนั่นแหละปีแตกเออจี้จุดจะเริ่มหงุดหงิดแล้ว
จี้จุดแกจะเริ่มหงุดหงิด
เริ่มเริ่มแบบปีแตกเลยมารอรอรอมันก่อนรอมันก่อนเดี๋ยวมันมาแล้วค่อย จัดหนักเลยอ่ะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมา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 แล้ว โอ้ไปนานโว้ยปิงแมว
รถ รถน้ำมันหมดไม่ใช่เหรอรถน้ำมันหมด
เอามองหันมาพี่อะไร
ติดไฟแดง
ใช่ก็ขี่มานานเพราะแวะเติมน้ำมันด้วยไม่ใช่เหรอ แวะเติมน้ำมัน
ไม่ได้ไปหาสาวนะ
โอ้โหมัวละ ระดับนี้แล้วยังไงก็ไม่มีทางเรื่องนี้เขาโนหนึ่งวงการเห็นเขาแบบว่าแบบมือดื้อๆอย่างนี้ก็ ไม่มีทาง
เอองั้นไปไปถ่ายคลิปปะเรา
แล้วเข้าข้างในก่อน ไปคลิปเลย
ไปถ่ายคลิปวันนี้เขามีคอนเทนต์
เฮ้ย อะ
ลงมาเลยลงมาเลยเร็วๆก็วันนี้
มามา
โอ้เดี๋ยว
ตากล้อง
มีคอนเทนต์ว่าจะให้โอมกินส้มตำที่เผ็ดที่สุดในโลกแล้วเท่าที่เคยกิน้
โอ
โอ
มา
้
แล้วคนจีนเขานี่ล่ะ
คนจีนด้วย เพราะ
โอ้
โอ
ว่าไอ้พวก้นี้มันเป็นคนอ่อนแอมากเป็นผู้ชายที่ไม่กินเผ็ดนะทุกคนไม่
กินได้
กินได้ตลอดกินทุกอย่าง
กินเผ็ด เออไม่เชื่อหรอก วันนั้นเกือบร้องไห้แล้ว แต่วันนี้จะจัดให้เผ็ดแบบเผ็ดโคตรๆเลย
เขาไม่อยากกินเผ็ดมันจะหัวโล้น
เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรกับหัวโล้น
กินจนแบบผมร่วงไง มีส่วนไหมวะ
ไม่มีสวนนี่
ไม่ผมจะลดวะ
เออเดี๋ยวเขาจัดให้วันนี้ว่าจะเผ็ดแค่ไหน
ไม่เกี่ยวหรอก
อากาศมันโคตรร้อนแล้วกินเผ็ดเข้าไปอ่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำซุป
กินอะไรเนี่ย
อันนี้เราจะน้ำซุปหัวหมา
ยังไม่ได้กินพี่
เราไปทดลองก่อนว่าลุงแซมจะเปิดร้านแล้วก็เอาไปน้ำซุปหัวหมาก่อน
ลุงแซมเปิดร้านใหม่ไงจะพาไป
จริงเหรอเฮ้ยสุดเลย
ตรงตรงตรงข้างสนามมอเตอร์คอร์สใหม่พอดีเลยเอ้ยเห็นเห็นเห็นยัง
เบอร์ ยัง
โอเควันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์กัวลาลัมเปอร์นะคะ
จะพาไป เพชรบูรณ์
โอ้
เพชรบูรณ์
ไก่โพด
เพชรบูรณ์ยังสุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์
ไอแนะนำเป็นภาษา
ชินสุรา ถ้าไม่มาเหมือนไม่ได้มาสุรินทร์
อืม คืออะไรโอ้เสียเลย
โอ้
โนนหนึ่งเล่นมุกเนาะพลาดเนาะครั้งนี้
เดี๋ยวให้มันขึ้นรถก่อนเดี๋ยวให้มันขึ้นรถก่อนเดี๋ยวเราค่อยแกล้งวันหลังๆอยากจะเล่นอีกแล้วมึง
เอ้ย
บางคนมีเฮ้ยพี่โอมเป็นนักเล่นเล่นอะไรได้บ้างก็คือผมเตะเล่นได้ทุกอย่างโนหนึ่งทุกวงการ
ให้หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเขาพี่
เอาเลย
หมวกกันน็อกเขา
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ไป
ไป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 เตรียมทีมงานเราเลยทีมงานเบาหวานเปียกข้างบนเรียกมาลงมาแล้ว
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีพวกนี้มันตัว
ไปไป
อ่าอันนี้ครับ จิ้มกันครับจิ้มกัน เอานี่เป็นกับแก้มไปดีกว่าถ้าวางกันได้ไหม กินน้ำแก้มแก้มไอ้กัญชาเลยมั้งครับผม
ได้ได้
โอ้ คนเดี๋ยวให้กินตัวแก้มมันด้วย
อาจารย์บาละ
อ่า
สองบาท
ชิมซื่อๆครับ
สอง ว่าเอาเอายี่สิบบาทเนี่ยซอยแล้ว วันนี้เฮ็ดง่ายๆได้เนี่ย มีมีขั้นตอนการทำไหมอันนี้ทำมาหรือรับเข้ามาครับเนี่ย ทำเองเลย
ทำเอง
รับอ่าโอน wallet ไหมครับรับ wallet
โดย รถ
บอลเลต
นี่ไง
ยี่สิบบาทยังบอลเลตอีกแล้วพี่
เออมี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  มีขาดไปก่อน กี่บาทยี่สิบ
ยี่สิบละ
มีสิบสี่ครับเอาออกเพชร
โอ้ยอยากด่าคนด้วย
อยากด่าคนเดียวเลย
อยากร่วมได้ด้วย
อยากกระตือคนได้ดิ
ได้ไปขายของมันหมดอยู่
เอางั้นอ่ะเอาเอางี้ผมเหมาหมดนี่เลย
ให้ใครกิน
เอา เอาหมดนี่เลยเอาหมดนี่เลยเอาเอาหมดนี่เลยเอาใจสบายใจครับเอาเหมาหมด
เอาให้ใครกิน
อีนะ
เอาอีหลีครับ
เออเดี๋ยวจะตัก
ตามมาเลยตามมาเลย
เอาเหมาตะกร้าด้วยเลยเอาตะกร้า
คือยายดวงดีแต่มัน
เอาก็หันยังดาว เออยังดาวเลย ไม่ไม่นี่ไม่ดวงดีนะ เอาหมดเลยเอาหมดเลย
โอ้ยเดี๋ยวยาย
นี่เอาตะกร้าด้วยนี่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปขายต่อ
เหมาหมดเลยเอาทั้งหมดกี่บาทนับมาเลยครับตามสบายคือคนเรานะครับผม
คือดวงดีแท้
การที่จะทำแบบ แต่อย่างเงี้ยมาแต่ละอย่าง
แกลนแกลน แกลน
โอ้ตลอดโอ้งานนี่ด่ากูอยากด่าคนนี่
<laughs>
อยากด่า
การที่จะทำอาชีพอะไรนะคะก็ยากทุกอาชีพแหละ
อืมก็จะได้มาแต่บ่ายครับผม
อ่าถ้าถ้าถ้าไม่อยากทำงานก็ตายไปเลยดีกว่า
เนี่ยว่าบาปแกอะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกอาชีพมันยากถ้าเราอยากสบายอ่ะ
คือคือเสียแล้วตาย
เกี่ยวอะไรกับแก
อยากสบายก็นอนตายไปเลยอะไรอย่างงี้ไง วันนี้เราก็จะไปทำอาชีพขายถั่วนะคะโอ้ยหลายคนเห็นแต่เนาะมันนี้
แล้วเงิน
โอ้ยมีแห้งเด้อเดี๋ยวไปเฮือนแหละ
มีแห้งในอ๋อมีแห้งในไปเฮียนแล้ว
มีแห้งเหรอวะ
เออเดี๋ยวไปหาหลาน
มีแห้งคือเขาเบิดไปมาด่า
ได้ไปหาหลานแล้ว
เฮ้ยพี่
อ๋อแต่โอ้ด้วยเดี๋ยวนะคุย ดีใจเอา
เอาละตีกระป๋อง
กี่กี่กี่บาทครับ
แปด
แปด
แปดสิบเออ
แปดสิบบาท เอาไปร้อยหนึ่งเลยครับ
เออขอบคุณหลายๆกระตัน
มันหันยังด่าข่อย
ว่าไว้ตะวันหยองตะวันดานย่ายเว้ยย่ายกับตายคิดเว้ย
โอ้เดี๋ยวเอาไปเลยเอาไปร้อยหนึ่งครับ
ขอบคุณหลายๆขอให้หลานรวยๆเฮงๆเด้อถึงว่าที่หนึ่งนั่นแหละ
สาธุสาธุแฮม
ขอให้เป็นเสียเออขอให้เป็นเสียนั่นแหละ
ตักเทียเด้อ โอ้เป็นไงเป็นเตียมาเดี๋ยวผมไปส่งพร้อมมารถอะไร
เป็นอยู่แล้ว
แล้วมอเตอร์ไซค์ต้องเด่น
โอ้นี่ มาเดี๋ยวผมไปส่งพร้อม
มันมานะบอกลาเออ
ยังอารมณ์ดีอยู่ยังอารมณ์ดีอยู่ยังไม่
เนี่ย
เออ
ในรถ
เออ
มาแล้วไปส่ง
นั่นได้ที่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ละ
ไปส่ง
เว้ย
ผมซื้อรถน้ำรถผมก็ซื้อ
แล้วรถ
อีนี้ผมซื้ออีนี้เอา
โอ้ย
เอาผมผมซื้อจักบาทเอาจักบาท
โอ้ย
ผมไม่ซื้อผมอยากได้เลยแล้วผมลองขี่ลองเบิ่งก่อนจักหน่อยเอาว่าเป็นรถป่าอี
ฝั่งนี้
ผมซื้อจริง
ฝั่งนี้คือแมน พี่โอมจับ รู้เลย
ก็แจ้งว่า
เอาเห็นกุญแจบอบ่มีเหรอ ตัวผมเนี่ยแมนคันนี้ป่ะเนี่ย แม่คันนี้แบบเอ๊ะแมนบอเอ๊ะแมนบอเอ๊ะด้วยบอแมน ตัวผมเนี่ยผมสาดเมาแล้วผมขอขับรถแน่ครับขอขับ
ไอ้คุณเตี้ยใหญ่ล่ะ
เอาวางอยู่พื้นวาง
เอา
โอ้ย
อยู่พื้นเอา เจ้าจะลืมเองมันเบากระดาษก่อยเห็นเนี่ย ว้ายเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวผมลองขี่รถแกอยากรู้ว่ามันแรงไหมนะใช่ป่ะยกล้ออะไรไหมได้
ตอนนี้ไม่ต้องไปกินเอส้มตำเผ็ดแล้วแหละ
เรือแกลืมยิง
เอา อะไร
มามาผมลองมือ เอาเถอะลองเบอร์มาถึงหรือบอพี่น้อง
ได้คือหมอบัว ได้คือหมอบัวได้หลงกุญแจเว้ย
ผมโอ้เมาเมาจนผมผมลองเบิ่งเด้อว่ามันมันแห้งป่ะครับ
อยู่ในมือพี่โอมอีกแล้ว
ไม่พัง อยากรู้มันแรงไหมนะ เฮ้ยแรงดิพี่เล็ก
เอายังไม่ได้ขับเลย พี่ว่ารถแกคอหักแล้วพี่
แกเสียวแกเสียว
พี่แกเสียใจแล้ว
ลองแรงแรงอยู่ครับแรงอยู่แรงอยู่แรงเลยโอเคครับผม
มาคุมเลยย่าป้าบอกมาคุมเลย
เปิดเปิดได้เปิดได้เปิดหน้าให้ เปิดหน้าเปิดหน้าเนินให้
โอเคเราก็จะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์กัวลาลัมเปอร์นะคะ ตั้งชื่อให้ใหม่
มันไอ้ตรงไอ้เนี่ยอะไรวะกระสังไหมตรงเชียร์กระสัง
ผมอยากไปไหนไหมวันเนี้ยอยากไปไหนไหมล่ะ
บัว บัว
ที่ส่งให้ดูนะ
งั้นจัดจัดส้มตำเผ็ดๆไอ้ต้นกินเผ็ดได้ไหมต้น
เออ ที่เรา
ได้
เอา
เอาคือไงเถอะ
คนกัมพูชาเนาะ
แต่เดี๋ยวจัดให้พี่โอมหนักๆเลยเพราะพี่โอมเป็นคนกินเผ็ดเก่งมากเลยนะคะ
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกเฮ้ยวันนี้อะไรวะวันเสาร์
วันนี้วันเสาร์เฮ้ยมีแสดงช้างดิ
อืม
เดี๋ยวพาไปดูช้างด้วยเออ
โอ้มันสี่โมงเราสั่งยังอยู่ก่อนนี่
ทางตายแล้วพี่ตกงานตายแล้ว
เฮ้ย
แสดงแสดงหมาตายข้างทางเออเพราะว่า
เซฟเซฟได้กลิ่นอะไรไหม เอ้ยเซฟได้กลิ่นอะไรไหมเฮ้ย
มันกินแบบน้ำหอม ชุนเลย
ไอ้ต้นชัว
ไอ้ต้นได้ฉีดน้ำหอมไหม
พี่ต้นที่ไหนฉีดน้ำหอมต้นไม่เคยฉีดพี่ต้นไม่เคยอาบน้ำเลย
อืม
เฮ้ยโอมโอมฉีดน้ำหอมเหรอโอมไปซื้อน้ำหอมมาเหรอ
อืม ไม่ใช่ที่ทาจักแร้
ไม่ใช่คนละกลิ่นเลยจักรแลกับตรงเนี้ย
มันกินตาตุ๊บ
ไอโอมไอสันดาน มึงไม่ต้องมาหัวเราะเลย
เอาละ
เป็นไรพี่
พี่ไม่เคยมีน้ำหอมกลิ่นนี้เซฟจริงๆโอ้กินตะตุ๊บต้องกินแบบ
กินตาตุ๊บเอาไปหาตาตุ๊บมา แบบไหนเอาพูดไปเลย
อ้วก
ไอ้ต้นพูดเด้อไม่ได้พูด
อืม
นั่นแหละ
ไม่ไม่ไอ้วัวนี่ตัวยา
ไม่ใช่เขาอาบน้ำปกติไม่อาบน้ำไง
ไม่จริงๆเขาสบู่อมก็ใช้กับเขา น้ำหอมอะไรทุกอย่างใช้กับเขาหมดแล้วน้ำหอมมันไม่เคยฉีดอ่ะ
อ๋อพอดีไปนอนบ้านเพื่อนมาแล้วก็ไปอาบแวะอาบบ้านเพื่อน
อ๋อมึงอาบน้ำบ้านแล้วก็ไปไปบ้านเพื่อนอีก
อ่า
ไม่ปะกลับมาพี่ต้นเรา ไม่น่ารอด
โอ้
อ๋อก็แวะบ้านเพื่อนเราไปเลยพี่ตรงไหน
ไอโอมมึงทำอะไรมากูถามเลยจริงๆมึงไม่เคยมึงไม่เคยมีกลิ่นน้ำหอมูแบบนี้ไอต้นไปด้วยไหม
เอา ถามไอ้ต้นด ไอ้ต้นเมื่อคืนก็อยู่กับเขา ไม่มีไปหาเนี่ยไปร้านไอ้บ้านตะตุ๊บมาแล้วก็นี่แกทอดไข่กินแกถามว่าทอดไข่ใส่ผงชูรสไหมเพราะไม่ต้องใช้ใส่ถ้าใส่นะจะกินข้าวเหนียว
โอมไม่ต้องเปลี่ยนโอมไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องได้ไหมมันคนละเรื่องเลยดิ
แกได้ไปหุงข้าวเจ้าให้ เอา เฮ้ยทางคือแคบแล้ววะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแคบจริง กูเสียวเลยกู
มันทอดไข่ก็มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมมันน่าจะดับกลิ่นน้ำหอมได้แล้วแหละ มันก็จริงๆไหมล่ะโอม
เอา
แม่งนี่กูให้ไปแป๊บเดียวแม่งไปเป็นชั่วโมงอ่ะมึงบอกว่าไปอย่างไปกินเขามัน
ชั่วโมงนานตรงไหนไอ้เซฟมันออกไปตัดคลิปไปให้ไอ้ไปถ่าย
โอ้ยสามนาทีมึงก็เสร็จแล้วเอา
เอา อะไรไม่ได้ทำอะไรก็แค่ไป บ้านตะตุ๊บไปถ่ายคลิปตะตุ๊บ
ไอ้ต้นก็ไม่ไปด้วยไอ้ต้นยืนยันได้ไหม
มันจะไปอะไรขามันสั้น
ดูอ่ะพูดให้ตลกเด้อ
คนขา
เฮ้ย
โอ้เอาจะอะไรไงไงเนี่ยอะไรคือคิดในใจคิดว่าอะไรเอาพูดมาเลย
โอมไปหาเด็กมาชัวร์เอา
ไม่มี ร้อย ไปโพสต์ในโพสเฟซบุ๊กเลยว่าใครเห็นพี่โอมอยู่ตรงไหนบ้างในบุรีรัมย์ลองโพสต์ดูถ้าใครถ่ายรูปเขาได้เขาให้ไปเลยแสนหนึ่ง
ปกติมันเป็นคนตัวเหม็นดิจริง
โอ้ พูดนี่กระทบไอ้ต้นเลยนะ
ปกติเป็นคนตัวเหม็นเอาแล้วอยู่ดีๆมันหอมเอา
โอ้ย
จนจนจนยังไง
มันคิดได้ไงเราจะเหม็นเราเป็นคนดังไงระดับประเทศเราใครจะมาเหม็นตลอดเวลาใช่ไหม เอ๊ะแปลกเอ๊ะยังไงเนาะเอ๊ะแปลก
ไอ้ต้นเด้ต้น
โอ้ยแล้วมันคนเป็นโรคเหม็นอยู่แล้วไอ้มันเขาเป็นโรคไงเหมือนเป็นโรค
เนี่ยไอโอมอ่ะเวลาเขาโกรธแล้วมันชอบไอ้
โอ้พี่ต้น
หกหมดแล้วถั่วโอ้
มันชอบ
ยังยังยัง
แกล้งให้เขาหัวเราะเด้อจริงๆไม่เคยจับผิดอะไรมันได้เลยไม่แล้วมันพูดมันชอบเปลี่ยนเรื่องแล้วให้หัวเราะ
โอ้ถ้าใครเห็นเขาอยู่บุรีรัมย์ตรงไหนถามว่าอู้ยังสวยสิ
นั่น
โอ้
โอ้ขนาดต่อหน้ากูนั่น
เฮ้ยโอ้โหลืม ลืมตัว
เองเอ้ย
โอ้โหเจ๊ดำมาก ดำมาก
ดำมากด้วย
เอาเหรอ
เออ
ดำมากยังตก
เบื่อเลยผมโอ้สัตว์สัว เบื่อ
สรุปพี่ก็ยังคาใจอยู่
คนคนอาบน้ำไม่คนอาบน้ำมามันแปลกตรงไหนวะเออถ้าคนไม่อาบน้ำสองวัน
โอ้ ก็คืออ่าถ้าสมมติว่าคนอื่นไม่อยู่กับโอมอ่ะเออยังพอเข้าใจ
กลิ่นสบู่ผมล้างหน้าเมื่อกี้หรือเปล่า
เออ
เออมีการแก้ตัวแทนกันอีกเนาะ
ไม่ก็ผมล้างหน้าออกมา
มันเพื่อ เออ
เออ
เออใช่ใช่โอ้
ใช่ไหม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
กลิ่นสบู่เลย
เออโอ้กูลงแล้วกูลงแล้วลงแล้วนี่กูลงเลยงี้
โอ้เออว่ะโอ้
ไม่ต้องลงพี่
โอ้
แม่งเอ้ยต้นแม่งนั่งเงียบว่ะปกติ
เว้ย มันไม่ได้นั่งเงียบมันนั่งนั่ง
โอ้
เออแกก็ไม่กล้าพูด
เน่า
แม่งเอ้ยตอนแรกคิดว่าไอโอมเปลี่ยนไปที่ไหนได้ไอ้ต้นแม่งเอ้ยแต่ก่อนเหม็นเดี๋ยวนี้
พูดถึง
เออ
หอมเอา
ก็ล้างหน้าไงก็สบู่พี่เพนแหละ
เอานี่ โอ
ไอ้สีม่วงๆนั่น
้
จะต้องจัดเด็ก
สบู่เลย
เฮ้ยนั่นสีม่วงของใครไม่ใช่ของเขาเดี๋ยว
ตลอดไงช่วงนี้
ไอ้กล่องม่วงๆน่ะ
อ๋อที่หมดอายุนะมันมันรับมาขายดิหมดอายุ
เจอเป็นไทยอาบทุกวัน
อืมเอ้ย
โอ้แม่งเอ้ย
ใจดีแล้ว
คิดว่าเข้าใจพี่โอมผิดแม่งเอ้ยเข้าใจต้นผิดนี่เองโอ้
ก็ไม่รู้พูดถึงน้ำหอมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเนาะเออ
สรุปเอแปลกเนาะเอก
ก็
เออ
เอ้ยผมตัวเองเมื่อกี้แหละเออผมเปียกกูล้างหน้ามาเนี่ย
เออมีการคิดได้ว่าหอมๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า เออไปไปไป
โอ้
โอ
ไปหิว
ให้เขาเถียง
เคปะ
แล้วไปกิน
กันตั้งนานเนาะโอ้ลุย
ไป สุรินทร์นะคะไปกินส้มตำร้านที่คิดว่าพี่แพนว่าอร่อยที่สุดแล้วแหละร้านเนี้ยแบบแซ่บแต่ว่าจะเอาเผ็ดๆให้มันสะใจพี่โอมไปเลยเพราะพี่โอมชอบกินเผ็ด
ตรงไปฮะ ไปโอเค let's go ไป
ลุงงี้ลุงงี้ปล่อยให้เถียงกันต่อ
โอเค let's go โอเคค่ะถึงแล้วตอนนี้
เอา
เป็นร้านส้มตำที่อร่อยที่สุดในสุรินทร์นะคะ
เออ
เฮ้ยโอมเอาอะไร เอานี่ไม่อันนี้สั่งสั่งสั่งไปกินได้ใช่ไหม
สั่งเลยสั่งเลยเอา
สั่งเลยสั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
งั้นเอาไปกินนู่นดีกว่าเอานี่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 
ส้มตำโอ้ตัวหนังสือไหม ปูปลาร้า เผ็ดเผ็ด หนึ่งสำหรับพี่โอม <laughs> โอเคไหม
โอ้แม่งสีเงี้ย อู้
โอ้ยพริกไหม
แค่สีแม่งไอ้ที่สั่งเมื่อกี้เดี๋ยวยกเลิกเลยนะครับทั้งหมดเลยพูดพูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่นพูดเล่นนะครับ อู้พี่
อู้
พริกไหม
เออ
เฮ้ยแต่กินแบบ
ไอเซฟไอต้น อ่ะ
สบาย
พี่เดินผ่านพี่ต้องแบนะ
ไม่ให้พี่ต้นกินเลย
ครั้งแรกเลย
ดูการกินแบบสายชิวผมไม่กลัวหรอกของไม่เผ็ดไม่ได้ทำผมได้กินได้แค่ดู
เออปวดท้องไง
โอ้ อิ่มแล้วว่ะ กินเป๊ปซี่อิ่มแล้ว
เอาไอ้ช้อนมา
สบาย มีเผ็ดกันนี่ไหมถามผมดิ
เย็ด
หมู เป็นไง
เตรียมเป๊ปซี่อีกเลยขอขอเอาเป๊ปซี่อีกขวด
พี่ต้นลองไหม
ลองดูลอง
พี่ให้พี่ต้นลองดีกว่าพี่
ลองต้องลองต้องลองโอ้ช้อนอ่ะ
เพราะพี่ต้นแกเป็นคนเดียวที่ไม่คิดอะไรเลยบนโลกนี้
โอ
ไม่มีอะไรทำแกได้ไม่มีอะไรบนโลกนี้ทำอะไรแกได้
้ งั้นไม่เป็นคนก็ได้เลยงั้น
โอ้
อืม
ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยมาแล้วเซฟมาแล้ว
เอาลองดู
เฮ้ย เผ็ดไม่
อ๋อ
ร้อนออกไปแล้ว
มันเริ่มแล้วใช่ไหมพี่
อยากได้อีกอยากได้อีก
อืม
ได้ไหม
อู้โคตรเผ็ด อ่า
เป็นปูสุกเนี่ยชอบเลย เขาได้ใส่ไหม
หอมว่ะ
อืม
ไม่มีปูเอ้ามีแต่ทำไง
เป็นไร
กูจะโคตรอร่อยเลยนะต้น
เผ็ด
อร่อยไหมเอาถามจริงเลย
โอ้
อร่อย
แต่เชฟเป็นคนกินเผ็ดนะอ่ะเชฟลองดู
อร่อยมากเลยสิ
เชฟเป็นคนกินเผ็ดอยู่
ให้คนจีนให้คนจีน
อ้าว
แค่นี้พอเชฟ
อ้าวทำไมเจ๊ไม่เอาผัดหมี่กับไอ้
อุ้ยแซ่บว่ะ
ยังไม่เผ็ด
อ้าวเจ๊ไม่เอาผัดหมี่กับขนมจีนให้เดี๋ยวพี่เขียนดูดิ
ไม่แซ่บว่ะพี่
เดี๋ยวบอกว่าคิดแล้วไม่เอาให้พี่
เนี่ยที่เด็ดไอเซฟเลยเซฟชอบไหม
ชอบพี่
ที่ได้กี่ถ้วยอ่ะสั่ง
เซฟ
สามถ้วยได้ไหม
ห้าไปเลย
เยอะ
จริง
ไม่ได้คิดหรือเปล่าหรือว่าคิด
ตัวซ้ำนี่นะ
ห้า อ่ะให้ดู
ไอ้ต้นไอ้ต้นกินถึงห้าถ้วยไหมอ่ะ
งั้นงั้นกินเสร็จจะวางซ้อน
อันเนี้ย
งงว่ะ
กัน
กินได้สอง
พี่งั้นกินเสร็จจะวางถ้วยซ้อนกัน
อาค่ากินถึงห้าถ้วยไม่ไม่ไม่ต้องออกเงินเลย
อือจะบอกเอาเจ็ดเลยงั้น
ก็ถาม ไอ้ต้นได้ประมาณกี่ถ้วยอ่ะ
สองแค่นั้นแหละ
ครับ
สอง
เออว่ะเฮ้ยงงว่าหุ่นต่างกันแล้วทำไมกินได้เยอะกว่ากันวะกระเพาะไม่ใหญ่กว่ากันเหรอ
ไม่รู้
กระเพาะ
ไอเชฟกระเพาะใหญ่หรือเปล่าวะ
เชฟกินเยอะไงกระเพาะมันขยายพี่
เอาแล้วหุ่นไม่ขยายขึ้นวะ
ก็เชฟกินเป็นมื้อไงไม่ได้กินจุกจิก
จุกจิกกับเหล้าผม
เอ้า
จุกจิกกับ
อ๋อกินเบียร์กินเหล้าอย่างเงี้ย
แกจัดเด็กบอยเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
อืมแค่เสร็จแล้วกินนะ
ไม่ไม่ถ้า ถ้ากินส้มตำอย่างเงี้ยกินร้อนๆไม่ได้ป่ะเพราะมันถ้ามันเผ็ดนะมันจะกินไม่ได้ อันนี้คอนเทนต์อะไรเนี่ย เอากินส้มตำเผ็ดเนี่ย
เนี่ยพาโอมกินส้มตำเผ็ดนี่แหละ
เอ้ยอันนี้มันเผ็ดจริงว่ะ
ก็เห็นโอมอยู่ค่ะเอาเนาะโอมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดนะ
โอ้ไม่เอาพริกนะ คือผมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดนะครับถ้ากินเงี้ยให้ดูกระเทียมกระเทียม
อยากลองดูแบบให้กินเผ็ดๆอ่ะจะอยู่ได้แบบขนาด
เออ ก็อยู่ในแซ่บส้มตำต้องกินเนี่ยเปลือกมันด้วย เปลือกมะนาวเนี่ย
อ๋อเปลือกมะนาว
นี่พี่ต้องใส่หมูกรอบด้วย
มาดิ
มันเผ็ดหรือเปล่ากินมะนาวแก้เผ็ดหรือเปล่า ขนาดเขาชอบกินเผ็ดนะ
ทำไมบรรยากาศอบอ้าวอะ
ร้อนอันนี้
มา
อู้
มาเขาชอบกินเผ็ดเนาะ
เฮ้ยสุดว่ะพี่
เขาต้องเตรียมอันนี้
ผม ผมหมด
โอ้
อะไรอ่ะ
ต้มยำรังไก่
อือทีเด็ดเลย
ยังไง
ต้มไปเรื่อย
ไหน
ต้มเปื่อยนะ
อมอมต้องกินอันนี้ให้หมดก่อน
โอ้ต้องไปเรื่อย
เออ
ต้องกินนี้ให้หมดก่อนอมถึงจะมีสิทธิ์กินอันอื่น
เดี๋ยวจะให้กันนะ เออน้ำตา ลายอยู่เลย
อ่า
โอ้แบ่งคนอื่นหน่อยวะโอ้เพนมันไม่ไหวป่ะ เปิดห้องเลยปะเนี่ย มีผับเปิดไหมแถวนี้สุรินทร์
ไม่น่ามีพี่
ตะวันแดงนี่
ตะวันแดงมีไหมมีมันบ้านเราเลย
โอ้
แล้วสปีดอะไรอ่ะ
โห
ไอพี่ครับ
มีร้านนั่งชิว
ต้องเอาเบียร์มาแก้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องดูชุดเซฟเอา
อืมได้หมด
โอ้
ไอไอพี่พี่ไอสปีดไปไหนครับสปีด
ข้างๆเรานี่ดิ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
สี่แล้วพี่นี่
อ่ะ ใกล้หมดแล้วโอมสู้ๆ
ไม่เสือสั่งนี่มาอีกนะ
ให้ให้ให้อันนี้ก็พอ
อันนี้พอเดิน
ภารกิจจะสำเร็จไหม
จะกินอันอื่นบ้างไม่ไหวแค่นี้
โอ้โหข้าวร้อน นี่พี่ทีเด็ดทีเด็ด
อะไรนะ
ลาบทอด
ให้กินอันนี้หมดก่อนถึงจะมีสิทธิ์กินอื่นเนี่ย
อุ้ยข้าวร้อนว่ะ
อืมหืมแต่ของเป็นเสียบเป็นเสียบแต่อันนี้จุกน้ำแล้วเลยเพราะมันเผ็ดแรงเกิน ยอมแพ้ไหม ยอมแพ้ยังทัน
โอ้
ไอ้เก็บกี่จานนะ
เรียบร้อน
ไอ้เก็บกี่ถ้วย
ไอเซฟกินข้าวไปแล้ว
สี่แล้วเนี่ยเนี่ยถ้วยที่สี่
สาม
สี่ถ้วยแล้ว
ถ้วยที่สี่
รอพี่โอมกินส้มตำ
จริงเหรอวะ สาม
พี่นับจานดู
พี่หนึ่งไอ้ต้นสอง
พี่ต้นหนึ่ง
มันมีถ้วยเขาด้วย
ยังไม่หมดเลย
หนึ่งต้นหนึ่งแฟนหนึ่ง
ไม่ไม่เขาไม่ได้กิน
นี่ไงที่เหลือเซฟ
เอ้ยนี่ถ้วยเปล่าไอ้ที่มั่ว
ไหนก็ถ้วยเซฟนั่นแหละ
นี่ถ้วยข้าวอันนี้ถ้วยข้าวเอ้ยเนี่ย หนึ่งสอง
โอ้ยยังว่าไม่เชื่อเอานี่ถ้วยที่สี่แล้ว
สาม
มันกินถ้วยที่ห้าแล้วเด้
นี่ไง
สี่แล้ว
ไม่ให้
อันนี้ขอยเซฟหนึ่ง
อืม
อันนี้ของผมหนึ่ง
อยากทำคลิปแข่งกินกับมันสักสักตั้งหนึ่งไหม
เขาคงสู้ไม่ได้หรอกเท่าที่เขาอยู่กับมันมานานๆเนี่ย จริง มันกินข้าวหมดสองถ้วยสองจานพูนๆใหญ่ๆอ่ะ
มันไปอ้วก
มันไม่อ้วกมีแต่โอมนั่นแหละอ้วก
ไม่เขาไม่ไปอ้วก เป็นเขายอมอ่ะเขาขอกินที่หลังเลยเด้อ
เอาตกลงยอมแพ้ใช่ไหมโอเคเอากินข้าวเลยเดี๋ยวแสบท้องเนาะ
ไม่มีดูคนถือด้วยว่ะ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้พี่โอมทำภารกิจไม่สำเร็จนะคะ
โอ้ยยังให้สำเร็จเธอด้วย
ป้าอันนี้เขากินช่วยได้นี่ อันนี้เขากินช่วยพี่โอมกินได้นิดเดียวเองแบบคือจะตายแล้วให้กินปล่อยให้กินข้าวแล้วกันก็คลิปหน้าอยากให้พี่แพนพาพี่โอมไปกินอะไร ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะน้อง
เออ เดี๋ยวข้าไปกินที่อื่นต่างจังหวัดเนาะ
เสียค่าน้ำมันมา <laughs> โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะกินกัน เสียบนัว